ที่นี่คือชายหาดเล็กๆที่ชื่อว่าแหลมรุ่งเรืองครับ
แหลมรุ่งเรือง
ฟังดูชื่อก็คงละม้ายคล้ายคลึงกับแหลมเจริญ หาดที่เป็นแลนด์มาร์คสุด mood ดีของระยอง แต่พูดเลยว่าสองหาดนี้เนี่ยอยู่ใกล้กันมากครับ เพียงแต่ว่ามีแม่น้ำกั้นกลางเท่านั้น
ก็แค่แม่น้ำกันกลางสักวันฉันจะข้ามไปเมื่อถึงวันที่เธอเปิดใจ ฉันพร้อมจะไปหาเธอ
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ เราจะเห็นน้ำทะเลเนี่ยมี2สีด้วยกัน มีทั้งทะเลน้ำข้นและทะเลน้ำใสแบบนี้ครับ แยกกัน2ฝั่งแบบนี้เลย แหลมรุ่งเรืองชายหาดเล็กๆที่มีความยาวประมาณ 1 กิโลเมตร แต่มีความพิเศษก็คือถูกขนาบข้างด้วยแม่น้ำและทะเลครับ บริเวณนี้ยังมีร้านอาหารของชาวชุมชนแหลมรุ่งเรืองคอยให้บริการด้วยนะครับ และขอบอกว่าช่วงเย็นๆเนี่ยบรรยากาศดีสุดๆ จะมีผู้คนในพื้นที่เนี่ยออกมาตกปลา นั่งชิลๆปั่นจักรยาน ออกกำลังกายรับลมทะเลกันนะครับ เพื่อนๆที่อยากมาชิลก็แวะมากันได้